สวัสดีนักเรียน พบกันอีกเช่นเคย
น้องเข้าดอนเมนก็ตีหนึ่งค่ะ
<laughs>
สวัสดีนักเรียนสวัสดีค่ะ
ออนไลน์ เพราะว่านักเรียนไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนกัน อ่า
อนุบาลปิดไปแล้ววันนี้
เหรออนุบาลอนุบาลอนุบาลปิดแล้ว
เออ
เปิดไม่ได้
เขาว่าครูฝรั่งเป็นโควิด
<laughs> เออ โรงเรียนอนุบาลปิดแล้ว
เขาจะได้เรียนที่
อ่ะโอเคนะสอหน้าสามสิบก็เรียนไปก่อน
ไม่เคยไม่ไหวจริง
คือจริงถ้าครูฝรั่งเป็นก็ต้องให้เขาพักดีเนาะ อ่ะต่อไป
โอ้โหรู้กัน
<coughs> เอกสารอันเดิม
ว่าตอนนี้ยังเข้าบ้านไม่ได้นะ
เอกสารเดิมนะ บทที่สอง นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่สี่สิบเก้า เก้า เก้า สี่สิบเก้า นะ หน้าสี่สิบเก้า เป็นเรื่องของค่ามาตรฐาน Z หัวข้อที่หกค่ามาตรฐาน Z
ฮัลโหลว่าไงตอนเนี้ยเขาเอาหินคุกมาเทไว้บานเลย
นะ เนี่ยต้องเป็นเอาเล่มนี้มาบทที่สองการวิเคราะห์ข้อมูล ตรงค่ามาตรฐาน ค่ามาตรฐาน
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ขาวบอกมึงอย่าเพิ่งเข้ามานะหินคุกเทบานเลย
ค่ามาตรฐาน
ไอ้นั่นน่ะ
เออสำหรับค่ามาตรฐานนี่
สิบล้อสิบล้อรถพ่วงทีละ
นะ
ทีนั้นไม่รู้กี่เที่ยวเวอร์
ถ้าในกอ
ยังเทไว้ยังไม่ได้เขียนถนนเลยใครจะ
ถ้าในกอสอบคณิตศาสตร์ได้สิบห้าคะแนน เคมีสิบสองคะแนน ข้อมูลเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะสรุปว่าในกอเรียนคณิตศาสตร์ได้ดี ได้ดีกว่าเคมีเนาะ เพราะเป็นคนละวิชากัน ความยากง่ายของแต่ละข้อสอบต่างกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เราจะต้องปรับให้อยู่ในค่าเปรียบเทียบกับกลุ่ม คือ เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบนมาตรฐานของกลุ่ม เพื่อให้ทราบว่าคะแนนแต่ละวิชาต่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นกี่เท่า ของส่วนเบนมาตรฐานเราดูคำกัน คะแนนแต่ละวิชานั้นต่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตกี่เท่าของส่วนของส่วนเบนมาตรฐาน
มันคือมันคืออะไรรู้ป่ะมันคือลัทธิที่อยู่คู่กับแบร์ ที่อยู่คู่กับแบร์ไงล่ะ
คะแนน ต่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar เป็นกี่เท่าของเบนมาตรฐานก็หารส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไปหารนี้นี่เอง คะแนน ต่างจากค่าเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเป็นกี่เท่าของส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานการ s เพราะนั้นก็คือ x ลบ มิวส่วนซิกมานี่นะ เพราะนั้นสูตรก็จะมีสอง มีสูตรที่ใช้ได้ x เป็น ค่าคะแนนเนาะ ของตัวแปร x แล้วค่ามาตรฐานของ x ก็คือ z เท่ากับ x ลบ ค่าเฉลี่ยส่วน เบี่ยงเบนมาตรฐานส่วนซิกมานะเมื่อ x เป็นข้อมูลประชากรนะสูตรประชากรก็จะเป็นสูตรที่หนึ่ง ของกลุ่มประชากร x z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา นี่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง หรือ z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วนด้วยตัว s ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างสูตรสองสูตรก็คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า ถ้าซิกตอนนี้ก็ซิกมาก็เป็นกลุ่มประชากรถ้าตัว s ก็คือ
เอ้าอ้าวพอจะโชว์ให้
จาก ข้อมูลตัวอย่าง
ค่ะ
ก็มีแค่นี้สูตรนะ
น่ารักอะ
นี่จะมีเงานิดๆหน่อยนะครูพยายามจะเลื่อน นะเลื่อนไม่ให้โดนเงา ตัวอย่างใส่ไปตัวอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง ในหน้านี้ใส่ไป จากการสอบคณิตศาสตร์ค่าเฉลี่ยคณิตเป็นยี่สิบส่วนเบนมาตรฐานเป็นห้า อ้นสอบได้สิบห้าคะแนนถามว่าคะแนนมาตรฐานเท่าไหร่แค่สูตรตรงๆเลย นะ ก็ใช้สูตร z เท่ากับ x ลบ ค่าเฉลี่ยส่วนส่วนเบี่ยงเบน นะค่าเฉลี่ยคือยี่สิบ ซิกมาก็คือส่วนเบี่ยงเบนได้ห้า คะแนนของเขาคือสิบห้าก็แทนไป z เท่ากับ x ก็คือสิบห้าลบค่าเฉลี่ยคือยี่สิบ ส่วน ห้า นะก็เท่ากับเท่าไหร่ติดลบใช่ไหมลบห้าส่วนห้า ลบหนึ่งเพราะค่ามาตรฐานเป็นบวกได้เป็นลบได้เป็นศูนย์ได้เนาะ ลบหนึ่ง ค่ามาตรฐาน ของคะแนนอ้นเท่ากับลบหนึ่ง ค่ามาตรฐานคะแนนอ้นเท่ากับลบหนึ่งก็ตอบแค่นี้เอง นะก็ไม่ยาก ไม่ยาก ขีดเส้นใต้ ปรื๊ดแค่นี้เองตัวที่หนึ่ง อ่ะ ก็ค่อยๆทำตัวที่สองทำต่อไม่ยากเนาะนี่ให้สุด การสอบวิชาภาษาอังกฤษมีค่าเฉลี่ยคณิตเท่าหนึ่งร้อย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับสิบ ถ้าฝ้ายสอบได้ค่ามาตรฐานลบ หนึ่งจุดห้า แล้ว ถามว่าเขาสอบได้กี่คะแนน เนี่ย ก็ดูค่าเฉลี่ยเป็นร้อย มิวคือค่าเฉลี่ยมาใส่เป็นหนึ่งร้อย ส่วนมาตรฐานเป็นสิบซิกมาก็เป็นสิบ ค่ามาตรฐานติดลบใช่ไหมลบ หนึ่งจุดห้า ก็ใช้สูตร z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาใช่ไหม สูตรนี้ไม่ง่ายๆ z เท่ากับ x ลบด้วยค่าเฉลี่ยส่วนส่วนเบี่ยงเบน ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
ก็เห็นกางเกงที่แม่ทำให้
z คือลบหนึ่งจุดห้า แทนค่าเข้าไปเท่ากับ
ที่ดูสวย ในตะกร้าทำไมไม่พับผ้าเสร็จทีเนี้ย
x คะแนนเขาไม่รู้ก็ค้างไว้ลบค่าเฉลี่ยก็คือหนึ่งร้อย
มันจะได้เก็บผ้าสักทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ซักอีกแล้วมันก็
ส่วน
เก็บสักทีลูก
ซิกมาก็คือสิบ
ได้ค่ะ
เออย้ายข้างไปฝั่งนู้นใช่ไหม x ลบหนึ่งร้อย สิบคูณลบหนึ่งจุดห้า คูณด้วยสิบเนาะ ธรรมดาก็ได้เท่าไหร่ลบ เติมศูนย์ไปได้สิบห้าเนาะ
แหก เอ็งเด็กได้แหกตามดู
ได้หนึ่งห้าศูนย์แต่ทศนิยมตำแหน่งก็เป็นสิบห้า
ลงผิด
x ลบหนึ่งร้อย
ลงผิด
เพราะฉะนั้นหา x ก็ย้ายข้างไปนั่นเอง ลบสิบห้าลบหนึ่งร้อยข้ามฝั่งเป็นบวกหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นคะแนนเขาก็คือร้อยลบสิบห้าก็เหลือเท่าไหร่ อืมก็เท่ากับ
เธอเป็นแบบนั้นแล้วแหละ
แปดสิบห้าคะแนนเนาะ ตกลงเขาก็ได้ตอบแปดสิบห้าคะแนน x คือคะแนนเพราะนั้นแสดงว่าฝ้ายสอบภาษาอังกฤษได้แปดสิบห้าคะแนน นั่นเอง ตัวอย่าง ร้อยลบสิบห้า อ้าว ค่า z เป็นได้ทั้ง เพราะฉะนั้น ที่รู้ว่าค่า z เป็นได้ทั้งศูนย์ เป็นได้ทั้งหนึ่งเป็นได้ทั้งติดลบอะไรพวกเนี้ยได้เนาะ ค่า z เป็นได้หลายแบบ ศูนย์ก็ได้บวกก็ได้ลบก็ได้
มาดูแมวที่ห้อง
มีทั้งศูนย์มีทั้งค่าบวกมีทั้งค่าลบ
นี่เหรอ
ค่า z นะ นะค่า z มีทั้งค่าที่เป็นศูนย์
กินข้าว
ค่าที่เป็นบวก
หวาด
ค่าที่เป็นลบ
อ่านผลก่อน
อ่าต่อไป เอ่อ ตัวอย่างที่สาม ให้เรียนเขียนไว้เลยนะอย่างที่สามนี่ตัวอย่างที่สี่ ห้าห้าเอ็ดตัวอย่างที่ห้าตัวอย่างที่หก อ่า อ้าว ต่อไป เรียนก็ดูหน้าห้าสิบ ห้าสิบ ตัวอย่างที่สามให้ไปทำเองบ้างเนาะ คิดโจทย์แล้วก็ดูที่เขาอธิบายแล้วทำเอง นะ ครูจะสอนต่อไป อืม อ่ะตัวอย่างที่สี่ มาดูตัวอย่างที่สี่กัน ที่สามให้ไปทำเอง กับตัวอย่างที่สี่ หลบเงาดำหน่อย ตัวที่สี่ ผลการสอบวิชาสถิติของนักเรียนห้องหนึ่งปรากฏว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นห้า ถ้ากและขอได้ค่ามาตรฐานเป็นลบ ศูนย์จุดหก และก็ หนึ่งจุดสอง ตามลำดับ อันนี้คือ z ของกถ้าเขียนง่ายๆนี่คือ z ของข z กติดลบ z ขเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ตามลำดับ จงหาว่ากและขอได้คะแนนต่างกันเท่าไหร่หาคะแนนต่างกันเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาคะแนนของแต่ละคนเนาะ จาก z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาเนาะลบค่าเฉลี่ยส่วนส่วนเบน z กเท่ากับ ใช้ศูนย์นี้เป็นหลัก ศูนย์นี้เป็นหลัก z กเท่ากับลบ ศูนย์จุดหก ก็แทนไปเท่ากับ x คะแนนก็ x กลบด้วยค่าเฉลี่ยส่วน ส่วนเบนมาตรฐานคือห้า ห้า ก็เอานี่มาคูณดีได้เป็นลบ หก ห้า สามสิบลบสามเนาะ แล้ว x คะแนนกลบค่าเฉลี่ยเท่ากับลบสามให้เป็น สมการหมายเลขหนึ่งอ่าก็จับตรงนี้ไว้ อืม ต่อไป นะ ทีนี้ ทำต่อนะ หนึ่งก็ทำต่อไปอีก z ของขอบ้าง ก็ใช้สูตร z เท่ากับ x ลบค่าเฉลี่ยส่วน ส่วนเบนมาตรฐาน z z ของขอนะ คะแนนก็ x ของขอ ก็เติมไป z ของขอโจทย์ให้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง ก็ใส่ไป หนึ่งจุดสอง เท่ากับคะแนนขอที่ต้องการหาก็ค้างไว้ลบ ค่าเฉลี่ยไม่รู้ก็ค้างไว้ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะมาตรฐานก็คือห้าอันเดียวกันเอาห้ามาคูณไฟนี้ก็ได้เป็นสิบสอง ห้า หกสิบ หกสิบทศนิยมตำแหน่งก็ หกจุดศูนย์ เท่ากับคะแนนของขอลบด้วยค่าเฉลี่ย เอาเขียนงี้ดูยากก็กลับนะ คะแนนของขอ x ขอลบด้วย ค่าเฉลี่ยเท่ากับหก เป็นสมการหมายเลขสอง นะ ก็ได้แล้ว นี่เองก็แก้สมการ หมายเลขสอง เอามาทำยังไงมาลบกันอะไรแบบไหนยังไงเงี้ยเนาะ ก็คะแนนกขอต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็เอาลองเอามาลบกันเนาะ ตั้งลบกันเพราะฉะนั้น เอาสมการเบอร์หนึ่งครูขอเขียนต่อลงตรงนี้เลยเนาะ เขียนต่อเอาเอาเอาต่อซิกซ้ายก็แล้วกัน มีที่ว่างอยู่ หนึ่งลบสอง นะ เอาสมการหนึ่งลบสมการเบอร์สองเนาะ เบอร์หนึ่งก็คือ x ก x กลบค่าเฉลี่ยเท่ากับลบสามสมการเบอร์หนึ่ง x ของขอลบด้วยค่าเฉลี่ยเท่ากับหกสมการเบอร์สองตั้งลบกัน ตั้งลบกัน x คะแนนกลบด้วย x คะแนนของขอ ลบของค่าเฉลี่ยลบด้วยลบใช่ไหมลบด้วยลบมิว เท่ากับ ลบสามลบด้วยหก ที่ลบกันเนี่ยเราคิดคะแนนผลต่างใส่ค่าสมบูรณ์ได้ใช่ไหม ค่าสมบูรณ์ ก็ได้เป็น x กลบด้วย x ขอ ลบค่าเฉลี่ยลบลบเป็นบวก มา อันนี้ absolute ของลบเก้า ค่าสมบูรณ์ของลบเก้าเพราะว่ามันต่างกันเนี่ยตั้งลบกัน อันนี้ก็นี้หมดไปเพราะนั้น absolute ของคะแนนของกลบด้วยคะแนนของขอ ต่างกันเท่ากับเก้าคะแนน ตกลงตอบว่าคะแนนต่างกันเท่ากับเก้าคะแนนตอบ นี่เองนะ ต่างกันเก้าคะแนน ถูกไป ก็มีวิธีการทำอย่างนี้เวลาการคิดคิดอย่างนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ห้าข้อที่ห้า ให้นักเรียนไปลองทำเองเนาะในหน้าที่ห้าสิบเอ็ด หน้าที่ห้าห้าสิบเอ็ด เอ่อให้ทำเอง กูก็จะลองทำตัวอย่างที่หกให้ดูที่หก ในการสอบคัดเลือกเข้าทำงาน ของของแห่งหนึ่งนะมีวิชาต้องสอบสองวิชาปรากฏว่า มีผู้ได้คะแนนรวมเท่ากันสามคนคะแนนรวมเท่ากัน นะ วิชาหนึ่งวิชาสองนี่ เท่ากัน คะแนนรวมเท่ากันสามคนนี่มันเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยสิบสี่ร้อยสี่สิบห้าอันนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าคนนี้รวมกันแล้วก็ เอ่อร้อยสี่สิบ ร้อยสี่ห้าเท่ากันใช่ไหม ถามว่าจะตัดสินใจคนไหนเข้าทำงานดีก็ต้องดูค่ามาตรฐานว่าคนไหนสูง เรียนต้องดูค่ามาตรฐาน Z ของสามคนมาเปรียบเทียบกันเป็นหลัก เปรียบเทียบกันเป็นหลัก เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของการสอบวิชาที่หนึ่งคือเจ็ดสิบห้า วิชาที่สองค่าเฉลี่ยคือเจ็ดสิบ ส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาเบี่ยงเบนมาตรฐาน วิชาที่หนึ่งคือห้าวิชาที่สองคือสิบนะ เราต้องเปรียบเทียบอันนี้เป็นตรงนี้เป็น x เป็นคะแนน x คนที่หนึ่ง x คนที่สอง x คนที่สามเป็นคะแนนเป็นคะแนนคะแนน x คนหนึ่ง x คนสอง x คนสามคะแนนสามคน x คนที่หนึ่ง x คนที่สอง x คนที่สามคะแนนสามคน ที่เป็นคะแนน อ้าว เราก็ใช้สูตร z เท่ากับ x ลบ ค่าเฉลี่ยส่วนส่วนเบนมาตรฐาน x ลบมิวส่วนซิกมานั่นเอง ก็หาทีละคนคนแรกหาสมศักดิ์ หาสมศักดิ์ก่อนเนาะ อ่าสมศักดิ์วิชาที่หนึ่ง วิชาที่หนึ่ง วิชาที่หนึ่ง หาหาสองวิชาแล้วมารวมกันนะเนาะแล้วเดี๋ยวก็มาคิดดูว่า ใครจะมากใครจะน้อย อ้าว สมศักดิ์ ดูสมศักดิ์วิชาที่หนึ่งวิชาที่สองก็ดูไปแนวนอนนี่เนาะ x ลบค่าเฉลี่ยส่วนซิกมา x ลบมิวส่วน x ลบค่าเฉลี่ยส่วนศูนย์เบน คะแนนสมศักดิ์เท่าไหร่เจ็ดสิบสาม ลบ ค่าเฉลี่ยคือเจ็ดสิบห้าใช่ไหมตรงนี้วิชาที่หนึ่ง ดูลงมาตรงๆคอลัมน์นี้เนาะ คะแนนลบค่าเฉลี่ยหารด้วยห้าได้ซิกมาใช่ไหมลบศูนย์สี่วิชาที่สอง คะแนนคือเจ็ดสิบสอง ลบค่าเฉลี่ยลบด้วยเจ็ดสิบ หารด้วยสิบเนี่ยวิชาใครวิชามันนะคนละวิชาเนี่ย ดูคอลัมน์มาตรงๆวิชานี่คือหารด้วยสิบ ก็ลบ เจ็ดสิบสองลบเจ็ดสิบก็เหลือสอง สองส่วนสิบก็คือศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้น Z รวม Z รวมของของสมศักดิ์ก็คือเอา Z หนึ่งกับ Z สองมาบวกกัน ตรงนี้ใช่ไหมลบ ศูนย์จุดสี่ กับ ลบ ศูนย์จุดสี่ เพราะนั้นลบ ศูนย์จุดสี่ เอามาบวกกับ ศูนย์จุดสอง ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ ลบ ติดหนักไปทางลบใช่ไหม สี่ ศูนย์สอง ติดลบ ศูนย์จุดสอง ได้คนหนึ่งแล้ว Z รวมของสมศักดิ์เราก็ต้องหา Z รวมของแต่ละคนแบบนี้ อ่ะต่อไปคนต่อไปก็ชวีวัน นักเรียนก็ทำชวีวัน ดูตารางสีวันชวีวันวิชาที่หนึ่งนะ คะแนนลบค่าเฉลี่ยหารตัวนี้ใช่ไหม คะแนนชวีวันก็คือแปดสิบลบ
อะไรเนี่ยมึง
ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้า หารด้วย ส่วนเบนมาตรฐานหารด้วยห้า เท่าไหร่ครับ ห้าส่วนห้าเท่ากับหนึ่งอ่าเก็บไว้ได้หนึ่งนะ ต่อไป วิชาที่สองก็ดูตรงนี้ชวีวันคะแนนได้หกสิบห้า ลบค่าเฉลี่ยของวิชาที่สองลบด้วยเจ็ดสิบ หารด้วยส่วนหนึ่งเบนมาตรฐานหารด้วยสิบ ได้ลบห้าใช่ไหมส่วนสิบ เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า เมื่อได้สองวิชาแล้วต้องมาเฉลี่ยรวมก็เอามารวมกัน เอาวิชาแรกวิชาที่สองมารวมกันเท่ากับหนึ่งบวกด้วยลบ ศูนย์จุดห้า ก็เหลือเท่าไหร่หนึ่งลบ ศูนย์จุดห้า ก็เหลือ ศูนย์จุดห้า อ้าว นี่ดอกจันสองดอกก็หมายถึงว่า Z รวมของชวีวันตัวนี้ ก็ต้องเปรียบเทียบกันว่าใครใครน้อยใครมาก เสร็จแล้วนิพนธ์คนต่อไปก็ที่นิพนธ์ก็ทำแบบเดียวกันใช้สูตรเดิมคือ Z เท่ากับ x ลบ ค่าเฉลี่ยส่วนซิกมา นิพนธ์วิชาที่หนึ่งดูนิพนธ์นะนิพนธ์ เจ็ดสิบสองใช่ไหมเจ็ดสิบสองคะแนน ลบค่าเฉลี่ยวิชานี้เจ็ดสิบห้า หารด้วย ส่วนหนึ่งเบหารด้วยห้าของวิชานี้เนาะ ก็ติดในลบสามส่วนห้าเท่ากับลบห้าหกสามสิบลบศูนย์จุดหก เนี่ย
ฮัลโหล
ลบศูนย์จุดหก
ว่า
เก็บไปก่อน
ฮะ
ต่อไปวิชาที่สองของนิพนธ์
โอเค
คะแนนคือเจ็ดสิบสามใช่ไหมก็เจ็ดสิบสามลบ คะแนนเฉลี่ยของวิชานี้เจ็ดสิบ ส่วนช่องนี้ซิกมาก็คือสิบส่วนเบ อะไรครับ เออเจ็ดสิบสามลบเจ็ดสิบก็เหลือสามส่วนสิบ ก็คือศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอามา รวมกันเนาะทำแบบเดียวกับอันเนี้ย เอาลบ ศูนย์จุดหก ลบ ศูนย์จุดหก บวกด้วย ศูนย์จุดสาม ก็ต้องติดลบใช่ไหม เอา ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสาม นี่ผักนี่ก็ลบด้วย ศูนย์จุดสาม อ้าว จากนั้นนี่ก็เปรียบเทียบดูสิ ใครอันดับหนึ่งเลย ค่าเฉลี่ย Z รวม ค่ามาตรฐาน Z อันไหนสูงที่สุด ลบ ศูนย์จุดสอง อันนี้ ศูนย์จุดห้า ไอ้ลบ ศูนย์จุดสาม เนาะ เราก็ลองลองดูตัวเลข สูงสุดคือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ศูนย์จุดห้า มากกว่า ลบไอ้ลบ ศูนย์จุดสอง กับลบ ศูนย์จุดสาม อ่ะเออนักเรียนดูว่าไหนจะน้อยไหนจะมาก ยิ่งติดลบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน้อยใช่ไหมเอออย่างคะแนนคะแนนเนี้ยเส้นจำนวนดูนะ อันนี้ลบหนึ่งลบสองลบสามลบยิ่งติดลบมากเท่าไหร่ก็คือค่าอันนี้น้อยอันนี้จะมากกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นระหว่างลบ ศูนย์จุดสอง กับลบ ศูนย์จุดสาม ไอ้ลบ ศูนย์จุดสาม ก็ต้องน้อยกว่าน้อยกว่านี้ใช่ไหม ยิ่งติดลบเท่าไหร่ก็ ยิ่งติดลบมากก็เท่ามีค่าน้อย เพราะฉะนั้น ลบ ศูนย์จุดห้า ก็มีค่ามากกว่าลบ ศูนย์จุดสอง นะ ส่วนลบ ศูนย์จุดสอง ก็มีค่ามากกว่าลบ ศูนย์จุดสาม เพราะนั้นอันนี้คือชวีวัน ตรงศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสอง ก็คือสมศักดิ์ คะแนนสุดท้ายคือนิพนธ์ เพราะฉะนั้นตัวจริงที่ควรจะเลือกหน่วยงานนี้ควรจะเลือกใครเป็นตัวจริงก็ต้องควรเลือกชวีวันเนาะ ประกาศชวีวันติดตัวจริง และเลือกตัวสำรองก็คืออันดับที่สองก็คือสมศักดิ์ นะเป็นตัวสำรอง ส่วนนิพนธ์ก็ ตัดออกไป ก็ตอบแค่นี้เนาะ เออ เอาละนักเรียนก็ให้ไปทำตัวอย่างที่เหลือ มีตัวอย่างที่ให้ทำอยู่สองอันแล้ววันนี้เอาแค่ตัวอย่างทั้งหมด เดี๋ยวคราวหน้าก็มาว่าแบบหัดกัน เรื่องนี้ไม่ยากนะง่ายคราวหน้าแบบหัดถ้ามันน้อยกว่าจะเพิ่มเติมไปนิดหน่อย นักเรียนก็ไปทำต่อทำตัวอย่างที่สามอย่างที่ห้าเนาะ วันนี้แค่นี้นะยี่สิบสี่นาที เรื่องนี้ไม่ยากนะง่าย ไปทำต่อให้ครบ